สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อช่วงเย็นของทุกวันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับร้านเราปิดบริการประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็จะมาพบกันประมาณสามโมงนะครับถ้าไม่ติดอะไร นะครับล้อตัวนี้นะครับจากเป็นล้อแฟชั่นสเปคหกรูมาตรฐาน นะครับก็คุณสามารถไปใส่กับรถหกรูได้ทั่วไปได้ทุกคันยกเว้นนาวาร่ากับเทอร่าเท่านั้นนะครับของค่ายนิสสันนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างประมาณแปดนิ้ว นะครับตัวนี้ผม turn มานะครับก็คือในสภาพที่สวยงาม นะครับพร้อมใช้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับสเปคตัวนี้บอกอะไรเราบ้าง นะครับตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างแปดเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวโทษทีนะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง อ่านี่นี่โทษทีนะครับตัวนี้นะครับสิบเจ็ดกว้างแปดนะครับตัวนี้ offset นะครับ offset ตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบ นะครับ offset ยี่สิบเป็นล้อผลิตบ้านเรานะครับ made in Thailand นะครับเป็นล้อถือว่าก็มีงานใช้ได้นะครับก็ถ้าเป็นล้อบ้านเราก็ถือว่าโอเค นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับสินค้าที่ผลิตโดยคนไทยนะครับประเทศไทยนี่หลายๆตัวนี่ถูกนำไปขายในเมืองนอก นะครับเพราะฉะนั้นล้อที่ตีตาผลิตที่ Made in Thailand ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะบ้านเราเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกสินค้าไปขายยังต่างประเทศเยอะนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะนะครับล้อเก่าเรารับเทิร์นด้วยครับอ่าหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ